ครับสวัสดีครับผมมัจจรักษ์ศรีเกตนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญหลักยอดนิยมนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่นั่งอยู่ในใจของคนทั้งประเทศโดยเฉพาะภาคตะวันออกนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ เหรียญนี้ก็คือเหรียญหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับแห่งวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งของหลวงปู่นั้นมีด้วยกันหลากหลายพิมพ์หลากหลายแบบ ล้วนแล้วแต่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงถึงสูงมากในปัจจุบันนี้ต้องถือว่าเป็นพระหลักยอดนิยมซึ่งใครๆก็แล้วแต่หน้าเก่าหน้าใหม่เซียนใหญ่เซียนเล็กที่ก้าวเข้ามาต้องรู้จักต้องเล่นหาต้องสะสมแล้วก็มีการเปลี่ยนมือซื้อขายกัน ซึ่งราคานั้น สองสาม ปีมานี้ โดดไปไกลมากแรงมาก อย่างชนิดที่เรียกว่าพลิกชะตาชีวิตของหลายหลายคนได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญ แปดรอบนะครับ เป็นเหรียญเสมาแปดรอบ ซึ่งทำเป็นที่ระลึกในคราวที่หลวงปู่มีอายุครบแปดรอบพอดีนะครับคืออายุได้เก้าสิบหกปีในวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีด้วยกันหลากหลายรูปแบบแต่วันนี้ผมจะตีความรวมนะครับ แยกออกมาเป็นสามประเภท นั่นคือเสมา เงินยาสีเดียว นวะหน้าเงินสามสีแล้วก็เงินหน้าเงินสามสีเราจะจำกัดความแค่สามประเภทนี้ก่อนนะครับจริงๆแล้วมีหลากหลายมากมีทองคำมีเงินหน้าทอง มีนวะมีทองแดงกระไหลทองมีทองแดงลงยา โอ้เยอะมากนะครับล้วนแล้วแต่ได้รับความนิยมทั้งสิ้น แต่ตอนนี้เราเอาสามประเภทสามรายการซึ่งโดดเด่นหวือหวา แล้วเป็นที่จับตาจับต้องได้ของนักนิยมสะสมพระเครื่องในระดับกลางค่อนข้างสูงนะครับต้องคุยกันแบบนี้นะครับเพราะระดับรากหญ้าหรือระดับต่ำเล่นหาไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องระดับ ผู้มีฐานะปานกลางกับ ค่อนข้างเศรษฐีเลยล่ะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่รับความนิยมค่อนข้างสูงมากนะครับราคาตั้งแต่ หลักแสนยันหลักล้านเลยอ่ะเรามาพูดถึงเหรียญแรกกันก่อนเลยนะครับเรามาพูดถึงเหรียญแรกกันนะครับเหรียญแรกก็คือเงินยาสีเดียวนะครับ เงินยาสีเดียวนะครับ ยาเนี่ยจะลงยาจีวรเห็นไหมครับ ลงยาจีวรนะครับเป็นสีเหลืองทองหรือสีเหลืองจีวรพระซึ่งยาตัวนี้พิเศษตรงไหนรู้ครับปัจจุบันไม่มีจำหน่ายแล้วเพราะฉะนั้นเวลายากระเทาะยาแตกเนี่ย ก็ มูลค่าการสะสมจะสูญหายไปเยอะนะครับบอกก่อน ถ้าเป็นเหรียญเงินยาสีเดียวโค้ดจะอยู่ตำแหน่งนี้ครับนี่ โค้ดจะอยู่ด้านซ้ายมือหลวงพ่อสูงได้ต่ำได้ชิดแขนได้ชิดคุ้มซุ้มได้เนื่องจากเป็นการตอก ตอกเป็นโค้ดเม็ดงานะครับโค้ดเม็ดงาไม่มีรัศมีนะครับเป็นเม็ดงาไม่มีรัศมีนะครับ แล้วเรามาพลิกด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับร้อยละเก้าสิบเก้ามักจะมีเนื้อเกินตรงนี้ แต่บางอันก็โดนตะไบแทงหายไปบ้างก็มีแต่ว่าก็พอจะสังเกตได้อย่างนี้พอเห็นนะครับพอเห็นเห็นไหมครับพอมีเนื้อปิ้นๆเห็นนะสองฝั่งนี่นะครับ ส่วนอื่นไม่ต้องไปใส่ใจมากครับ เรามาดูกันที่ข้าง ข้างเนี่ยจะเป็นการลักษณะขูดชักเงานะครับราบเรียบไม่ปรากฏรอยตัดก็คือช่างตัดแล้วแล้วมาขัดเงาอีกทีนึงนะครับขัดเงาประเด็นสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเดียวสามสีตรงนี้จะเป็นรอยตัดสองขยักเห็นไหมครับ เนี่ยจะเป็นสองขยักเห็นไหมครับหนึ่งขยักสองขยักเห็นไหม เกมักจะเป็นเรียบๆนะครับไม่สองขยักแบบนี้ส่วนด้านนี้ไม่มีขยักเห็นไหมครับ ด้านนี้ขยักเดียวแต่ด้านเนี้ยเป็นสองขยักเห็นไหมครับ ยานี่เป็นยาร้อนนะครับยาร้อนเป็นยาใสเวลาเป่าไฟแล้วลงแล้วเราจะเห็นพื้นด้านในเสี้ยนเส้นขนแมวหรือว่าเม็ดผดเม็ดพองเราจะเห็นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเหรียญเงินสีเดียวเนี่ยสีจีวรค่อนข้างจะเหลืองอ่อนแล้วก็บริเวณพื้นเนี่ยมักจะเป็นผด เป็นปุดๆๆเกิดจากรอยปะทุของการใช้ความร้อนเพราะเวลาลงยาจะเป่าเป่าจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับเป่าไฟด้านล่าง เพื่อให้ยาตัวนี้ละลายเกาะกับพื้นนะครับ บางทีเม็ดผดพองขึ้นมานะครับมีปะปลายทั่วไปมีมากมากบ้างน้อยบ้างไม่มีก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่มักจะมีเกิดจาก การพองประเด็นสำคัญคือข้างขัดนะครับข้างขัดแล้วก็ดูบั้งตรงนี้ไว้นะครับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสีเดียวสามสีมักจะมีบ้างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าชัดๆเต็มเต็มที่จะเห็นรอยปิ้นตรงนี้ กับตรงนี้ นะครับแต่บางอันช่างเนี่ยแทงตะไบเวลาเรียกพลาสติกเนี่ยโอ้โหมันปิ้นเนี่ยช่างมันแทงตะไบปึ๊บหายไปก็มีเพราะฉะนั้นจุดสำคัญต้องดูข้างขัดให้ดีอยู่ดูยาและจำสียาไว้ ยานี่สีนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับนวะหน้าเงิน นวะหน้าเงินเนี่ยนะครับนวะหน้าเงินใช้ประกบนะครับประกบ ประกบแบบไหน ตัวเหรียญเนี่ยตัวหลวงพ่อเนี่ยเป็นชิ้นงานหนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งชิ้นนะครับกนกก็เป็นอีกหนึ่งชิ้น กนกนี้กับกนกบนเป็นชิ้นเดียวกันนะอันนี้ชิ้นหนึ่งตัวนี้ชิ้นหนึ่งเป็นสองแล้วนะสามก็คือแผ่นหลังคุณจะเห็นรอยเชื่อมนะครับรอยบัดกรีนะครับรอยน้ำประสานเลอะๆแต่อย่างที่บอกครับช่างขัดเงานะครับพอ ตัดเสร็จแล้วช่างมาขัด นะครับขัดเนี่ยคุณเห็นไหมครับมันจะมีรอยขยักเหมือนกันเห็นไหมฝั่งนี้เป็นสองขยักแล้วจะขัดหมดทั้งอันขัดไปยันหูเหรียญเลยนะครับแต่คุณจะเห็นรอยออก รอยเชื่อมบัดกรีนะครับระหว่างแผ่นหลังนี่คือหลังมันนวะนะและเห็นไหมครับส่วนใหญ่มันจะปิ้นตรงเนี้ย สองฝั่งมันจะปิ้นนะปิ้นมากปิ้นน้อยยิ่งปิ้นมากยิ่งดีนะครับ แล้วเรามาดูด้านหน้าถ้าเป็นนวะหน้าเงิน พื้นจะเป็นพื้นนวะนะ เห็นไหมครับเห็นรอยเชื่อมไหมครับน้ำประสานขาวๆเลอะๆเทอะๆนี่นะครับเนี่ยมักจะเป็นรอยเลอะๆเทอะๆแบบนี้ส่วนโค้ดก็ย้ายจากฝั่งนี้นะครับเงินเงินสีเดียวอยู่ฝั่งนี้เราก็จะย้ายไปอยู่ฝั่งนี้นะครับสูงบ้างต่ำบ้างชิดบ้างชิดบ้างแล้วแต่ไม่ไม่แน่นอนว่าเป็นการตอกนะครับ แต่จำไว้เลยว่าสามชิ้นประกบ หน้าหนึ่งชิ้นกระหนกหนึ่งชิ้นหลังหนึ่งชิ้นมีรอยเชื่อมกลางเห็นไหมครับ เนี่ยบ่งบอกถึงสีสันชัดเจนนะครับ <coughs> นะครับขัดมัน มีรอยบั้งตรงนี้เหมือนกันเหมือนกับสีเดียวเห็นไหมครับ ชัดเจนนะเงินหน้าเงิน นะครับเฉกเฉกเช่นเดียวกันทุกอย่าง เฉกเช่นเดียวกับนวะหน้าเงินทุกอย่างมีรอยออกด้านข้างนะครับ เพียงแต่ว่าหลังเนี่ยเป็นเงิน นะฮะหลังเนี่ยเป็นเงินแล้วนะครับรอยปิ้นตรงขอบขอบตรงเนี้ย ถ้าถ้าเหรียญไม่เลี่ยมคุณจะเห็นชัดเหมือนเดิม นะครับความแตกต่างก็แค่ เนื้อเท่านั้นเองแต่ถ้าเงินหน้าเงินเนี่ยโค้ดไปอยู่ตรงนี้ละ โค้ดอยู่ด้านล่างเลยนะครับเงินสีเดียวอยู่นี่นะครับนวะอยู่นี่นะครับส่วนเงินหน้าเงินอยู่นี่จำไว้นะครับเงินเปลือยๆไม่มีนะครับเงินเปลือยๆโดยไม่มีการลงยาไม่มีแต่ในชีวิตผมเคยเห็นเหรียญหนึ่งเข้าใจว่า เมื่อปั๊มเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งไปลงยานะครับต่อโค้ดเรียบร้อยแล้วส่งไปลงยาจำนวนเหรียญเต็มแล้วหมายว่าทำ สองพัน กว่าเหรียญจำนวนครบแล้วเหรียญที่ส่งเกินไปก็เลยไม่ได้ลงยามานะครับในชีวิตเคยเจอเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเงินเปลือยๆไม่มีลงยาอ่าอันนี้ก็อนุมานได้เพราะทุกอย่างครบหมดตำหนิครบหมดก็หมายถึงว่าเหรียญที่ส่งไปแล้วเกินจำนวนแล้วไม่ต้องลงก็ตีกลับมาทางทางเจ้าภาพเอาไปปลุกเสกแล้วเก็บเป็นของส่วนตัวไปนะครับอย่างนี้นะครับสวยๆนะครับใกล้ๆล้านนะครับแปดเก้าแสนมีแน่นอนนะครับ ส่วนนวะอย่างนี้นะครับไม่รวมตลับก็ต้องมีหกแสนหกแสนกว่านะครับ ส่วนสีเดียวตอนนี้ว่าไม่ได้ สวยจริงๆถึงหกแสนแล้วครับตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นเงินแล้วก็ค่อนข้างโดดเด่นนะครับสภาพอย่างเงี้ยหกแสนสบายดูโค้ดไว้นะโค้ดยิ่งเต็มยิ่งดีโค้ดบางอันตอกติดครึ่งเดียวก็มีนะครับแต่โค้ดเต็มได้เปรียบอ่ะ วันนี้ก็ฝากไว้นะครับหวังว่าคงจะได้ดูกันเป็นเห็นไหมครับ เนื้อเกินเห็นไหมเนื้อปิ้นเห็นไหมครับ อันนี้มันอยู่ในตลับซะเราอันนี้ทีเด็ดนะครับนวะเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่เด็ดตรงที่ว่าต่อโค้ดศาลาเพิ่มนะครับโค้ดศาลา มีโค้ดศาลาแล้วก็มีโค้ดข้างหน้าด้วยสองโค้ดอย่างนี้ก็แพงขึ้นไปอีกนะครับ โดยโดยธรรมชาติก็แรงขึ้นอีกอ่ะโอเคครับ หลักการที่ประเมินให้ดูชี้นำเรื่องตำหนิเนื้อหานะครับ อะไรมีอะไรไม่มีอะไรแปลกใหม่อะไรพิสดารอะไรซึ่งไม่มีอยู่ในระบบไม่อยู่ในวงการเราได้แยกออกไปหมดแล้วชี้จุดจ่ายตังค์ ถึงสภาพการซื้อขายด้วยนะครับยังไงก็ติดต่อสอบถามยังเบอร์ที่อยู่ตามด้านล่างนี้นะครับเข้ามา เล่นศึกษาก่อนสะสมเล่นแบบมีสตินะครับเงินเราแท้ภาพที่ได้มาต้องแท้วันเวลาข้างหน้า มันจะเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มสำหรับตัวเราสำหรับครอบครัวและอนาคตที่ดีของทุกท่านนะครับวันนี้กราบสวัสดีครับ